เฮ้ยอันนี้บอสเลยปะเนี่ย
อันนี้มันเป็นแต่เอ้ยอันนี้ตำรวจ
เฮ้ยโหเพื่อนๆตัวนี้นะเป็นตัวตำรวจครับนี่โหโคตรน่ากลัว Skibidi สามหัวเพื่อนๆใช่ใช่เดี๋ยวมันคือ
หัวเด็กกับหัวโต
Skibidi เล่นน้ำในสระใช่ไหมเนี่ยบอกมาสิ เจ้าเปาแย่แล้ว มีไซเรนเฮดอยู่บนยอดตึกตรงนั้นเร็วดำน้ำหนี ตอนนี้เจ้าเปาดำน้ำหนีอยู่ครับ นี่ก็เป็นวันที่สองที่เรายังอยู่กันที่ไอซาน่าโฮเทลนะครับ
ผมเพิ่งทำใช้ไม่ใช่
ซึ่ง <laughs> เอ้าเหรอโถเอ้ยอย่าไปบอกเพื่อนๆดิเดี๋ยววันนี้เราแต่งตัวมาพร้อมจะไปไหนเนี่ยเจ้าเปา
ไปไหว้
ไปว่ายน้ำเหรอโอเคเจ้าเปาแบบเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมมาก อันนี้ก็จะเป็นวิวนะเมื่อกี้เราถ่ายให้ดูไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่ายตอนเจ้าเปา เล่นน้ำกันเฮ้ยไหนไหน เฮ้ย Skibidi จริงๆเจ้าเปาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันยังลอยวนเวียนอยู่แถวนี้ เฮ้ยทางนี้ก็มี เฮ้ยหรือว่ามันจะยังมี Skibidi หลงเหลืออีกอะเจ้าเปา เพราะว่ามันต้องมี Skibidi หลงเหลืออยู่ในนี้แน่ๆดูดิสระว่ายน้ำเขานะเพื่อนๆกว้างมากเลยครับ
ตอนนี้น้ำเริ่มเยอะแล้ว
นี่เจ้าเปาแบบว่าเล่นน้ำแบบสบายมาก
อันนี้ลอยได้ไง
ฝั่งนี้จะเป็นสระเป็นสระเด็กนะครับเป็นสระเด็กจะไม่ลึกมากไหนเจ้าเปายืนให้เพื่อนๆดูดิ นี่แค่นี้เองฝั่งนู้นจะเป็นสระคนโตนะก็จะลึกนิดนึงนะครับเจ้าเปาอ่ะว่ายน้ำพอเป็นบ้างแล้วนะครับไหนไหนไหนอ่ะโชว์ step การว่ายน้ำให้เพื่อนๆดูครับหนึ่งสองสามเฮ้ยชุบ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 ไอ้ยาไม่ธรรมดาอีกหนึ่งทีหนึ่งสองสาม เฮ้ยจุ๊บ <laughs> จมบล็อกจมบล็อกจมบล็อก เฮ้ยเอาน้ำมาสวัสดีน้ำแล้ว <laughs> นี่ผู้ปกครองก็สามารถมานั่งรออยู่ทางโซนนี้ได้นะครับก็เป็นบรรยากาศแบบสบายๆชิลๆนะครับเพื่อนๆ Skibidi พวกนี้มาจากไหนอะ เฮ้ยมันกระโดดลงน้ำไปหมดแล้วอะตุ้ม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 เฮ้ยเจ้าเปา เมื่อกี้เนี้ยพ่อเห็น Skibidi อะ มันโดดลงน้ำไป หรือว่า จะมี Skibidi อยู่ในน้ำเฮ้ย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 เจ้าเปาเจออะไรอะเพื่อนๆ เหมือนเจ้าเปาเจออะไรบางอย่าง ฮึบดำลงไปดำลงไปเฮ้ย
นี่นะฝึกมาจากครูแอมแล้วอ่ะ
ได้อะไรมา เฮ้ยดีนะฝึกมาจากการดำน้ำครับเฮ้ยในนี้มี Skibidi ด้วยเฮ้ยจริงด้วยจริงด้วยเฮ้ยเปาทางนู้นทางนู้นพ่อเห็นแวบๆเหมือนมันมีอะไรสักตัวนึงอะ ปึ๊บเฮ้ยเจ้าเปาดำลงไปครับ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้บอสเลยปะเนี่ย
อันนี้มันมันแป๊กเอ้ยอันนี้ตำรวจ
เฮ้ยดูเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ นี่ตัวนี้นะเป็นตัวตำรวจครับนี่หูโคตรน่ากลัว จริง เฮ้ยตอนนี้เจ้าเปาครับดำหาใหญ่ครับ มันน่าจะมีแบบ skibidi ที่หลงเหลือครับนี่ซูมซูมซูม
ต้องส่งทางไกลในน้ำ
ปุ๊บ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  ได้ยินเสียงกระโดดอีกแล้วอ่ะเจ้าเปา ฮึบดำลงไปครับ เฮ้ยเจอไหมเจอไหม
มันลอยอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้มันลอยเหรอ เอาละครับเอาละครับตอนนี้เจ้าเปากำลังตามหาอีกหนึ่งตัวครับ
เฮ้ย
เป็นอะไร
มันดูเป็นถ่ายรูปมา
เอ้าเป็น skibidi กล้องถ่ายรูปครับเพื่อนๆโอ้โหดูตอนนี้เราเจอขึ้นมาเนี่ยด้วยกันสามตัวแล้วครับ ไม่รู้ว่ายังจะมีอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
เหลือตัวเดียว
เราก็ กำลังดำหาใหญ่ครับ ว่ามันจะมีอีกหรือเปล่าครับ ตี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  เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้เหมือนเหมือนอะไรกระโดดลงไปในน้ำอะ เฮ้ย อะไร
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ นี่เป็นโปรเจคเตอร์ไททันโปรเจคเตอร์แมนหรือเปล่าเนี่ยดู เฮ้ยเจ้าเปา พ่อเห็น skibidi โดดลงไปตรงนั้นอะ มันเหมือนมีหลายหัวเลยอะ เฮ้ยใช่ปะ
มันต้องสามเด็ก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูดู ดูนี่ skibidi สามหัวเพื่อนๆใช่ใช่เดี๋ยวมันคือ
หัวเด็กกับหัวโต
skibidi เล่นน้ำในสระใช่ไหมเนี่ยบอกมาสิ พ่อว่าน่าจะใช่นะ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆดู วันนี้ skibidi ที่เราเจอมาจากสระว่ายน้ำครับ อีกสามตัวเฮ้ย ที่เนี้ย เราเจอ skibidi เป็นสิบตัวเลยนะนี่ก็เป็นเหล่า skibidi ทั้งหมดครับ
ไอ้ผักลงน้ำเนี่ย
ที่เจ้าเปาอ่ะ จับมาได้ครับโอ้เยอะมากเลยเพื่อนๆโอ้อ่า
นาย
<laughs> เดี๋ยวใครผลักเจ้าเปาลงไปในน้ำเนี่ย โอเคครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปล่อยให้เจ้าเปาเล่นน้ำไปสักแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าที่นี่นอกจาก skibidi แล้วยังมีตัวอะไรอีกบ้าง อันนี้ดูให้ดูวิวของสระว่ายน้ำนะเพื่อนๆเห็นไหม
ได้แล้วเพื่อนๆดำไม่ได้ดูสิ
นี่ จะเป็นวิวสระว่ายน้ำของที่นี่ ว้าวส่วนเจ้าเปาว่ายน้ำมาหาคุณพ่ออยู่นี่ เจ้าเปาแย่แล้ว มีไซเรนเฮดอยู่บนยอดตึกตรงนั้นเร็วดำน้ำหนี ตอนนี้เจ้าเปาดำน้ำหนีอยู่ครับปุ๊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 บเฮ้ย เฮ้ยพอขึ้นมามันก็เห็นดิเร็ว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 เราต้องย่องไปเฮ้ยอ๋อ เอ้าหายไปแล้วอะ เมื่อกี้ยังอยู่แถวนี้อยู่เลย
ดำก่อนนะเพื่อนๆดำด้วยนะ
โอเคโอเคหนึ่งสองสาม ฮึบบุ๋ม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 อันนี้ดำน้ำแอบไซเรนเฮดครับ เอื้อ เรียบร้อยถูกไซเรนเฮดยิงตาย <laughs> ที่นี่แบบจะค่อนข้างสงบนิดหนึ่งนะเพื่อนๆไม่ไม่ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านเจ้าเปาเขาแบบว่าสามารถเล่นน้ำได้แบบสนุกเลยครับ เนี่ยเล่นน้ำอยู่คนเดียวเลยตอนนี้ครอบครองทั้งสระว่ายน้ำครับที่ไอซาน่าโฮเทลนะที่นี่จะมีสองที่นะเป็นไอซาน่าแกนโคราชหนึ่งอันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูป้ายนี่
เก็บไว้ตรง
ไอซาน่า
ที่ย่าเนี่ย
แกนโคราชนะครับแล้วก็ที่เราพักอยู่เป็นไอซาน่าโฮเทล เราก็มาอยู่กันที่ไอซาน่าโฮเทลโคราชเป็นไงสนุกไหมเจ้าเปา
สนุก
โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง paostory นั่นอึ
เอออ้าวอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะครับอ้าวเจ้าเปาหายไปแล้วเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะเอาตูดโด่ง <laughs>
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling. Skip to my loo, loo, loo. Skip to my loo, loo, loo. Skip to my loo, skip to my loo, my darling. Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Skip to my loo, my darling.